โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะผมก็จะมารีวิวตัว iPhone 13 mini นะผมนะโอ้ถ้าเกิดใครจำกันได้เนาะเครื่องนี้นะครับผมคือใช้มาแบบเอาจริงก็นานมากแล้วนะผมโอ้โหคือพูดง่ายๆว่าใช้จนแทบจะไม่ได้ใช้อะเอางงกันดีว่าคืออะไรนะครับคือพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วผมก็ใช้เครื่องอื่นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบ หลักๆหน่อยนะครับแต่ว่าเครื่องนี้นะผมก็จะพยายามใช้นะผมเพราะว่าเครื่องมันแบบจับพกพาง่ายดีนะผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบมือผมนะจริงๆมือผมเป็นคนที่มือเล็กมากนะผมแล้วหลายๆคนชอบเข้าใจผิดนะผมว่าเครื่องเนี่ยมันคือ iPhone 13 ธรรมดานะผมซึ่งจริงๆแล้วจริงๆผมก็มี 13 ธรรมดาอยู่นะครับคือใช้ทั้ง2แบบเลยนะครับทั้ง 13 mini และ 13 ธรรมดานะผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวค่อยเทียบไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือบางจริงนะผมก็เทียบกับ iPhone Air เนี่ยยังไง Air ก็บางกว่านะครับ <laughs> โอเค feeling การ touch เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะผม 60 Hz นะครับตามสไตล์ iPhone อยู่แล้วเนาะแต่ว่าตัวนี้ยังเป็น iOS 17 อยู่นะครับคือผมไม่ได้อัปเดตเลยเนาะเนี่ยเห็นไหมเป็น iOS 17 อยู่นะอ่ะตัวแบตเตอรี่นะผมเครื่องนี้เนาะก็อยู่ที่ 71% นั่นเองนะครับ ก็จริงๆก็อยู่ใกล้ๆเดิมเนาะไม่ได้ลดอะไรนะเพราะว่าช่วงหลังๆนี้คือไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจับอยู่ตลอดเนาะ คือเปิดเครื่องใช้งานอยู่ตลอดแต่ไม่ได้ใช้หนักแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็ตั้งแต่ที่ซื้อมาเลยนะครับก็คือยังเป็นเวอร์ชันนี้อยู่นะครับผมไม่เปลี่ยนนะครับ <laughs> คือมันกินแมมเยอะนะตัว iOS เนี่ยอย่างดูตัวนี้นะ17เนี่ยกินไปแล้ว10กิกนะผมถ้าเป็น18เนี่ย11กิกนะครับแต่พอเป็น iOS 26นะผมมันจะกินไปอยู่ที่21กิกเลยนะผม หรือว่า20กิกก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วแต่นะโอเคแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นความละเอียด12 ล้านหมดเลยนะครับ f-stop เนี่ย 1.6 นะครับ ประมาณนี้นะกล้องหลัก Ultra Wide หลัก Ultra Wide นะผมงานวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับ 4K 60 เต็มระบบเลยนะฮะส่วนกล้องหน้าเนี่ยกล้องหน้านะผมนี่คือกล้องหน้านะครับเห็นไหมว่ามันได้ถึง 4K 60 frame rate เลยนะครับผม ก็คือสุดจัดๆอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล็กเบาพกพาง่ายนะครับแต่ไม่ได้บางนะรุ่นนี้ยังหนาอยู่นะครับ รูปภาพก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วมีโหมดมุมกว้างด้วยคือ feel แบบได้เหมือนกับ iPhone 11 Series นะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นรุ่นสุดท้ายเนาะที่ไม่สามารถ auto focus กล้องหน้าได้นะครับ Cinematic ก็ Full HD 30 นะครับผมไม่มี 4K นะครับ ก็ปกติของซีรีส์นี้นะจริงๆนะถ้าเรารีบกดถ่ายรูปเร็วๆเนาะมันก็มีอาการกระตุกบ้างนะครับไม่รู้เป็นเพราะแรมมันไม่พอหรือเปล่ามันแรมมันแค่4กิกนะต้องเป็นตัว Pro หรือไม่ก็ iPhone 14 นะผมแต่พอจะซื้อ 14 เนี่ยผมว่าเอา 15 ไปเลยนะผมแต่พอ 16 นะผมตอนนี้ก็มี 17 อีกนะครับคือพูดง่ายๆว่าเลขคู่นี้คือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ อย่าง iPhone 14 นะครับ กระโดดไป 15นะผมได้ USB Type C นะครับ ได้ดีไซน์ ได้ฝาหลังแบบด้านด้วยเนาะ อ่ะถ้าเรามาเทียบกับตัว 17 Pro นะผม ตัวนี้นะครับ 6.3 นิ้วกับ 5.4 นิ้วนั่นเองนะผมโอ้โหเกือบลืมขนาดหน้าจอแล้วเนี่ย คือไม่ได้พูดนานมากนะครับ ตัว 6.3 นิ้วเนี่ยความละเอียดประมาณ Full HD มากกว่านิดนึงนะผม ส่วนตัวนี้จะเป็น Full HD เลยนะครับ feeling การ touch เนี่ยแน่นอนนะผมด้วยความที่เป็น 120 Hz นะครับ ตัว iPhone 17 Pro เนี่ยคือมัน <laughs> โอ้โหมันต่างกันมากนะครับ เรามาดู 13 mini เรา คือถ้าเกิดใครที่ชิน 60 เฟรมเนี่ยก็ปกตินะครับไม่ได้อะไรเนาะอ่ะ Control Center นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตเอา 26 เลยนะผม แต่ผมว่าไม่น่าจะรอดนะครับ อาจจะกระตุกกระตุกเหมือน iPhone 13 ที่เพื่อนๆอัปเดตไปนะครับ <laughs> อาจจะต้องรอ Optimize นิดนึงเนาะ ส่วน 17 Pro อ่ะคือมันก็เปิดมามันก็ 26 อยู่แล้วนะครับ ซึ่งลื่นไหมลื่นนะ แต่ยังมีอาการนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามสไตล์ iOS นะผมมันยังเป็นจุดศูนย์อยู่นะครับ โอเค อ่ะดีไซน์กันดีกว่านะผม อันนี้น่าจะสำคัญนะครับ <laughs> ถ้าความหนาเนี่ยแน่นอนว่าตัว Pro หนากว่าอยู่แล้วนะครับ ทั้งเรื่องโมดูลกล้องเรื่องความหนาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือให้ข้างล่างเท่ากันนะ แล้วข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม คือ 13 mini อ่ะมันก็สูงเท่าตัวเครื่องแล้วนะ คือถ้าเป็น iPhone 13 เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะลดลงมานิดนึงเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เครื่องนี้มันเล็กนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็ปุ่มนะผมก็แน่นอนตามสไตล์ iPhone 13 นะครับ มี Silent Mode ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะผม อันนี้ก็จะเป็นตัว Action Button นะผม โอ้โห ถ้าเกิดสมมติใส่ Camera Control นะครับ น่าจะชิดเลย <laughs> หรืออาจจะทำให้เล็กลงก็ได้มั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ตัวชาร์จก็ประมาณนี้ จริงๆ ข้างล่างเนี่ยมันสลับกันนะผม คือปกติลำโพงอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ iPhone 17 เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไมค์นะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็เรื่องกล้องหน้านะผม เรื่องติงเนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็แถบลำโพงนะผม เห็นไหมตัวเก่าเป็นงี้นะครับ iPhone 13 เนี่ย แต่พอเป็น 17 Pro นะผม โอ้โห แถบมันเล็กมากนะครับ <laughs> เล็กจริงนะเล็กจริงนะผม อ่ะ มาดูกล้องดีกว่านะครับ อย่างสุดท้ายแล้วนะครับ อุ้ย ถ้าตัวเลนส์กล้องเนี่ยก็มีความ อ่ะ แน่นอนรุ่นใหม่ใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ แต่นี่ใส่ครอบเลนส์ด้วย อันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ เลนส์ตัวเพียวๆมันเลยนะ แฟลชใกล้เคียงกันเว้ย <laughs> แล้วก็ไมค์นะครับ อันนี้เพิ่งสังเกตเนี่ย คือไมค์ iPhone 13 เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นนะ 13 mini แต่พอเป็นรุ่นใหม่นะครับ นี่เห็นปะประมาณนี้แหละนะครับ แน่นอน รุ่นใหม่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็จะใหญ่ขึ้นเนาะ ยังไง 13 mini มันก็จับถือแบบว่า คือถ้าใครมือเล็กเนี่ย ก็เหมือนเราถือมือถือปกติแหละนะครับ มั้ง <laughs> อันนี้แล้วแต่คนนะ คืออย่างผมเองนะ ผมไม่ใช้แบบทุกขนาดและหน้าจอแล้วนะผม สรุปแล้วอ่ะ ถ้าให้เลือกจริงๆนะ ก็เอาเรื่องหน้าจอใหญ่สุดนั่นแหละนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาดูคลิป YouTube มันจะได้เต็มตามากกว่านะผม คือพูดง่ายๆว่าจับถือก็จับถือแหละ ถามว่ามัน เครื่องเล็กจับถือสบายไหมสบายครับ แต่ว่าสมมติเราอยากจะดูคลิปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะรู้สึกว่าเล็กไปหน่อยนะผมโอเค ก็น่าประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัว iPhone 13 ธรรมดานะผมการใช้งานโดยรวมก็โอเคทุกอย่างเนาะยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เหมือน iPhone 13 ปกตินี่แหละนะครับ แค่เครื่องเล็ก แล้วก็จอเล็กแบตเล็กแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคครับก็บ๊ายบายครับผม